โอ้โยโย่สวัสดีครับอะไรนะครับนะวันนี้นะแมวมึน GAMER มาเล่นเกมในเลย Dynasty Hero กันนะครับผมเอาละครับวันนี้นะมีอะไรที่น่าสนใจนะมาดูนี่ก่อนเลยครับผมมังกรทะยานฟ้านะลืมอันนี้คือเซิร์ฟเวอร์655นะเห็นคนบอกว่าไม่เล่นแล้วหรอครับคือยังเล่นอยู่นะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นนะครับคือก็ยังเข้าไปเล่นอยู่ทุกวันแต่ว่า เราเล่นแบบเงียบๆนะ เล่นเงียบๆนะครับ นี่ครับมีคนถามแล้วว่าเล่นตัวไหนจิ้นช่วยคิดหน่อย ช่วยคิดหน่อยก็คือจริงๆผมก็มีคิดไว้แล้วนะว่าจะเล่นตัวจิ้นไหนอยู่ในคลิปนี้นะเดี๋ยวรอดูนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอดูนะครับว่าเขาจะคิดเหมือนผมไหมนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> นี่ครับ แหมเรากำลังกะจะทำเซอร์ไพรส์ซะหน่อยนะก็คือนี่ครับ กล่อง ตอนเนี้ยเราได้กล่องจิ้นมาแล้วนะอันนึงเห็นไหมหนึ่งอันนะครับได้จากพี่ปูนะครับพี่ปูเรากดมาได้นะครับโอ้โหบอกเลยที่แรกกะจะเซอร์ไพรส์มีคนบอกก่อนนะอยู่ในแชทนะก็เลยอ่ะบอกเลยกันนี่ครับหนึ่งในจดหมายนะแล้วก็นี่ครับ ไหนว่า นี่ครับ ในท่านยินดีด้วยพี่เบิ้มของกองทัพท่านก็คือนี่ครับกันเนโลสนะครับได้รับรางวัลใหญ่จากมังกรสวรรค์ในรอบนี้นะครับแล้วก็มอบให้เรานะครับเนี่ยกล่องตัวจิ้นมา1อันนะครับได้มาตัวจิ้นมาฟรีๆเลย1อันนะครับ จะลองนี่ครับเดี๋ยวยังไม่บอกยังไม่บอกยังไม่บอก <laughs> ไม่เอานะครับเดี๋ยวเรายังไม่บอกนะครับแต่ว่าเรามาพูดถึงมังกรทะยานฟ้ากันก่อนนี่ครับผมได้กล่องจิ้นมาจากไหนนะครับจากตรงนี้ครับพรมังกรสวรรค์เห็นไหมว่าช่วงเวลาที่มังกรสวรรค์ท่านที่ได้รับมังกรขุนพลจิ้นทั้งตัวเนี่ย สมาชิกกองทัพเราก็จะได้จิ้นฟรีอีกหนึ่งตัวด้วยนะครับเพราะนั้นนี่ พี่ปูเขากดมาแล้วได้จิ้นมาฟรีนะครับเราก็เลยได้จิ้นฟรีมาด้วยแต่ถ้าคนที่ไม่ได้โชคดีขนาดนั้นนะครับ ก็ดูตามนี้คือเราเนี่ยมีอันดับตรงนี้นะ รางวัลแต้มตรงนี้ครับอันดับบอกอยู่นะครับเห็นไหมว่ามีแค่ อันดับสุดท้ายแค่ใน200นะครับเพราะนั้นนี่ถ้าเอาให้คุ้มที่สุดนะสำหรับเติมน้อยนะครับงบน้อยนะ เอาให้ติดอันดับ1ใน200นะครับเก็บไปทีละ10เนี่ย10หีบนะครับเก็บไปเรื่อยๆนะ ก็บางทีถ้ากดไวๆก็อาจจะได้เนี่ยครับ ทีละ20เศษก็ได้ภายใน1ใน100นะครับแต่ว่าก็มาลองดูที่นี้ ถ้าขั้นต่ำนะ ถ้าขั้นต่ำที่เข้าใจก็คือกดอย่างไวเลยนะ2ที กดอย่างไว2ทีมีโอกาสติดนะครับ มีโอกาสติด1ใน100 1ใน200นะ ตรงนี้อุ้ยเนี่ย1ใน200นะกด2ทีอ่ะ แต่ถ้า ช่วงหลังๆนะเป็นช่วงเวลาด้วยช่วงเวลาที่คนค่อยกด3ทีอาจจะติด1ใน20ไปเลยก็ได้ไอ้1ใน100เนี่ยได้20เศษ ก็ต้องมาลองดูนะครับอันนี้ไม่แน่นอนนะก็ต้องมาอยู่ที่ดวงด้วยนะครับแต่ว่าพอกดปุ๊บเนี่ยกดไอ้นี่แหละกึ่มๆขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็จะได้แต้มมาแล้วก็เอาแต้มมาจัดอันดับนะครับเนี่ยทุกๆ2ชั่วโมงทุกๆ2ชั่วโมง มันไม่ได้มีปฏิทินบอกแต่ว่านี่ครับมีเวลาบอกอยู่คือทุกๆ2ชั่วโมงนะครับก็อย่าลืม ตั้งเวลาไว้แล้วก็มากดนะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมกะว่าอันเนี้ยคือ VIP 5 แล้วใช่ไหมแต่ผมกะว่าผมจะไม่เติมแล้วเซิร์ฟนี้ผมจะไม่เติมแล้วนะครับ จะเล่นแบบไม่เติมแล้ว คือเอาเติมอย่างมากคือตรงนี้ เติมอย่างมากคือม้วนภาพอะเติมแค่ม้วนภาพนะครับอย่างอื่นน่าจะไม่เติมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเติม600 571แทนนะครับ571แทนเพราะงั้นอันนี้ก็เล่นเป็นชิวๆไปเลยครับไม่ได้แบบเอาอะไรมากแล้วนะครับแล้วก็เหมือนเดิม VIP 5 นี่คือที่เรามาลองตอนนั้นเราซื้อถงหยวนมาฟรีๆตัวหนึ่งเพื่อจะมาเอาจริงแต่ว่าตอนนี้คือหมดไฟแล้วคือกับเซิร์ฟนี้คือเราเล่น ชิวๆนะครับเล่นกับเพื่อนๆนะครับ มาดูตรงนี้นะมังกรทะยานฟ้านะก็ได้ตัวจิ้นมาตัวจิ้นคือตัวนี้นะครับสมุดภาพตรงนี้นะ นี่จิ้นคืออยู่ข้างล่างเห็นไหมขุนพลจิ้นนี่ครับขุนพลจิ้นมีอยู่เท่านี้เท่านี้เลยครับแล้วเราจะมารีวิวกันนะครับผมมีตัวจิ้นอยู่1ตัวนะผมจะมารีวิวตัวที่เป็นตัว damage นะครับ มีอยู่หลายตัวนี่ครับสนับสนุนโจมตีเอียวเก่านะครับ แล้วก็มีอะไรอีกเต้าอี้โจมตีเนี่ยผมจะเอารีวิวโจมตีให้ดูว่าขั้นตัวแรกเนี่ยขั้นแรกโดยที่ไม่บวกอะไรอ่ะมันจะเก่งขนาดไหนนะ หลิวหลิงเอ่ยพานอันเอ่ยเดี๋ยวนะ เว่ยเจี้ยนะเว่ยเจี้ยผมเป็นตัวที่ผมชอบมากแต่ว่าเว่ยเจี้ยนะมันจะโหดตอนที่บวก2นะเนี่ย บวก2เพราะมันจะตีหลายทีนะครับแต่ว่าถ้าทีเดียวก็ ยังไม่รู้เหมือนกันแฮะแต่ว่าผมเนี่ยเล็งตัวเอียวเก่าไว้นะเอียวเก่าไว้ไม่ได้เอามาตีบอสหรอกนะครับแต่ว่าจะมาดูว่า ถ้าต้นเกมน่ะเอียวเก่าเพียวๆต้นเกมอ่ะมันโหดขนาดไหนนะ นี่เขาบอกถ้าในสนามมีขุนพลฝ่ายศัตรูมากกว่า3คนจะสร้าง damage กายภาพ 140% ใส่เป้าหมายศัตรู3คนที่มีโทสะสูงสุด ดูโทสะของเป้าหมาย2แต้มพร้อมทั้งแบ่งโทสะที่ดูดมาให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าฝ่ายสนามมีศัตรูมากกว่า3คนฟื้นฟูโทสะ2แต้มให้ขุนพลฝ่ายตนเองที่มีโทสะน้อยสุด อันนี้แต่ถ้าฝ่ายศัตรูไม่เกิน3คนเอวเก่าจะสร้าง damage กายภาพ 476% คือเนี่ยครับ damage กายภาพอันนี้คือแรงมากๆนะใส่ขุนพลฝ่ายศัตรูที่มี HP น้อยที่สุดนะก็ เอียวเก๋าเป็นตัวที่แบบว่าโจมตีเดี่ยวนี่แรงมากๆนะ ก็เนี่ยครับ ถ้าในสนามไม่มีเป้าหมายสังหารจะปล่อย skill เพิ่มอีก1ครั้งนะ คือ อ่ะตอนนี้นะในใจผมนะ จะมารีวิวให้ดูเนี่ยมีอยู่2ตัวคือเอียวเก๋านะสนับสนุนโจมตีนะกับอันนี้ จริงๆอ่ะ มันก็บุญเอ๋งมันก็ดีนะแต่ว่าบุญเอ๋งมันโหลมากเลยอ่ะใครๆเขาก็เล่นกันนะเราก็จะพยายามที่จะไม่เล่นบุญเอ๋งให้ดูนะครับ อ่ะอีกตัวหนึ่ง เอียวเก๋า เว่ยเจี้ยอ่ะเว่ยเจี้ยเนี่ย ซูมทำ damage เวทใส่ศัตรู3เป้าหมาย 140% และฟื้นฟูค่าโทสะให้ตนเอง2แต้ม หากก่อนปล่อย skill อัตราเลือดของตนเองสูงกว่าเป้าหมายทุกการมีเป้าหมายแบบนี้1 unit จะฟื้นค่าโทสะเพิ่ม1แต้มอ่ะเนี่ยต้องบอกว่าเว่ยเจี้ยที่ขั้น1อ่ะรู้สึกว่าจะไม่ค่อยแรงเลยนะครับไม่ค่อยแรงนะเพราะนั้นผมจะเลือกเอวเก๋ามาเลย ผมจะเลือกเอวเก๋ามานะผมตัดสินใจแล้วจะเลือกเอวเก๋าให้ดู มา ไหนขอลองดิรีจูหรือเป็น damage กดตอนยาที่3กดตอนนาทีที่30นาทีดูโอเคอ่ะนี่ครับเราตั้งใจแล้วคือเราตัวเนี่ยมาเล่นทำคอนเทนต์อย่างเดียวเลยไม่ได้แบบมาทำอะไรเลยมาทำคอนเทนต์อย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็ขุนพลจิ้นนะครับที่ผมจะเลือกนะโอ้โหสมุดขุนพลมีเต้าอี้ด้วยหรอโหเอวเก่าไม่มีในสมุดขุนพลว่ะ โอ้โหสมุดขุนพลรีจูพันอัน โอ้โห เอียวเก๋า หรือเอาเต้าอี้ดีวะ <laughs> สร้าง damage เวท139ใส่เป้าหมายฝ่ายศัตรูทุกคน damage พื้นฐาน102โบนัส damage skill 36% พร้อมทั้งฟื้นฟูโทสะ2แต้มก่อนไป skill ถ้าเป้าหมายติดเอฟเฟกต์เกราะป้องกันอยู่จะพุ่ง damage ทางอ้อม 160% ของพลังโจมตีเก้าอี้โอ้โหนี่ก็ตีแรงนะ หลังปล่อย skill ฟื้นฟูโทสะของตนเอง2แต้มหลังจากจบ turn กลุ่มถ้าโทสะต่ำกว่า6แต้มจะฟื้นฟูโทสะเพิ่มอีก2แต้ม เฮ้ยหรือเอาเต้าอี้ดูวะ เพราะว่ามันมีสมุดขุนพลด้วยนะคือ ง่ายๆเล่นแล้วก็ได้แต่เป็นสมุดขุนพลของตัวอะไรวะ ไม่รู้เลยแต่ว่าไม่เอาผมเอาและเอวเก๋าเนี่ยแหละคือไม่สนใจแล้วผมเล่น กะจะเล่นเอาฮาๆให้ดูเลยมาปึ๊บไปแล้วมาเอวเก๋ามาแล้วครับ มาไหนๆก็กดแล้ว มาดูครับ เอานี่เปลี่ยนเอาอีเกียรออกไปเลยเอาเอวเก๋ามาเอามาเล่นเลยครับ เอามาดูนะว่ามันจะพลังเพิ่มขนาดไหนนะอันนี้74นะ74 752นะ มา เอวเก๋าครับไปแล้วครับอึ้ง72นะ72นะแต่ว่าเรายังไม่กดตรงนี้72ใช่ไหม กึบมา โอ้มีจูกันเหลียงโบนัสป้องกันด้วยนะโอ้ยังไม่ได้กดจูกันเหลียงมานะอ่ะ นี่ครับ โอ้นี่ครับพลังเพิ่มขึ้นและ8เลยครับแค่เอวเก๋ายังไม่บวกอะไรก็พลังเพิ่มแล้ว แล้วก็มา ภารกิจแรกพบตรงนี้มาได้ตรงนี้ศาสตรามาเพิ่ม มาเอาศาสตรามาใส่ กึ๊บมา ได้ตรงนี้นะเอียวเก๋านะ แล้วก็มีอะไรอีก ตรงนี้เนี่ย แม่ ไหนๆก็อัญเชิญและอัญเชิญตรงนี้มาแล้วกัน ไหนวะ <laughs> นี่ครับแปลงร่าง skin ของเราเนี่ยครับเรามีขนแดงอยู่1อันนะที่ยังไม่ได้กดนะครับยังไม่ได้กดนะก็เอาเป็นว่าสิ่งที่เราต้องกดมาเนี่ยเราเอาจกก๊กมาแล้วกันเอ้ยไม่ใช่เราเอาตัวนี้มานะครับตัวนี้ครับเสี่ยวเกี้ยวครับเสี่ยวเกี้ยวคุณประโยชน์นะครับ กึ๊บมาเลยนี่กดแบกแป้งร่าง skin เสี่ยวเกี้ยวมาแล้วเห็นไหมเราดองเอาไว้1อันนะ มา เอาเต็มที่ <laughs> เปลี่ยนครับแปลงร่างตรงนี้ครับเนี่ยแปลงร่างเราสามารถแปลงเป็นเสี่ยวเกี้ยวได้เรียบร้อยแปลงเป็นเสี่ยวเกี้ยวแล้วนะแล้วก็ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ยังไง แผนรวมใจมาเหมือนเดิมแล้วก็เอียวเก๋ามาใส่เลยแปลเปลี่ยนตรงนี้ ไม่รู้จะ work ไหมนะแต่ว่าต้องลองดูนะครับต้องลองดูแต่ว่าพลังลบเห็นไหมพลังลบเราเพิ่มขึ้นนะครับ พลังลบเราเพิ่มขึ้นนะ มีอะไรให้ใส่อีกว่า ชะตาชีวิตไป นี่ครับโอ้โหเดี๋ยวเพิ่ม damage ถูกพิษทั้งนั้นเลยแต่ไม่เป็นไร มาใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน โอเค มาเนี่ย89แล้ว89แล้วโอ้โหนี่ครับใส่เลื่อนขั้นได้อีกนะโอ้โหแต่ว่ายังไม่ต้องเลื่อนขั้นนะครับยังไม่ต้องเลื่อนขั้น เราจะมาแค่รีวิวให้ดูนะครับว่าเอียวเก๋าขั้นที่1เนี่ย จะเป็นยังไงนะเอียวเก๋าที่ยังไม่ได้บวกอะไรนะครับเอาเสี่ยวเกี้ยวมาเสี่ยวเกี้ยวมาอยู่ตรงนี้ เอียวเก๋าตัวที่2เสี่ยวเกี้ยวมา หงหยวน เอาประมาณนี้เสี่ยวเกี้ยวเปิดนะ มาลองดูอันนี้คือไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะ work ขนาดไหนนะแต่ก็ต้องมาลองดูครับอึ๊บมา บวก20พอดี <laughs> มา นี่คือทำแบบไม่รู้เรื่องอะไรนะคือบางทีอยากทำตามนะครับแต่ว่าเอามาดูเพื่อที่จะมาดูนะครับว่า ผมเล่นให้ดูแล้วผมทำให้ดูแล้วแล้วก็มาพิจารณาดูว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับ เพราะว่าตัวนี้เซิร์ฟนี้เนี่ยเล่นแบบชิวๆเลยขำๆไปเลยครับขำๆชิวๆนะ พลังลบของเรานะ อ๋อนี่ครับขึ้นมาโอ้โหอยู่อันดับนี้แล้วนะ93แล้วนะแต่ว่าเหมือนเดิมเราจะตีคนตั้งแต่โพนี่ลงไปเลยครับ ตีคนพลังน้อยกว่าลงไปแล้วนะครับมาดูนะครับเสี่ยวเกี้ยวมานะครับ เสี่ยวเกี้ยวเปิดก่อนเลยครับ กึ้มมานี่ครับโดนเอวเก๋ามาเลยนะแต่ว่าดูเอวเก๋าตีนะเอวเก๋าตีไหมอึ๊บโอเคตี1ตัวโอเค เฮ้ย ตี damage ตัวเดียวนะเพราะว่าทีม3นะตี damage ตัวเดียวนะ ไม่เป็นไรตามนั้นเอียวเก่าก็ไหลไปเรื่อยๆ เอียวเก่าไหลไปเรื่อยๆมาตัวที่2เรียบร้อย มาเตียวเลี้ยวมา เอียวเก๋ารวมเอียวเก๋าตี โอ้โหแรงมากๆแต่เอียวเก๋าเรายังอยู่เอียวเก๋าเรา มา ดูนะครับว่าเอียวเก๋ามัน work ไหมนะนี่ครับ นี่ตีนานอยู่นะตีนานเลยนี่ครับเขาทีม3ทั้งนั้นเลยนะทีม3ทั้งนั้นเลย มากึบมาตีตัวหนึ่งไม่ตายแล้วก็โอเคถ้าไม่ตายมันจะตีเบิ้ลนะแต่ว่าเบิ้ลก็ไม่ตายอีกโอ้โห นี่ครับ พอถ้าตีไม่ตายจะตีเบิ้ลนะตีตัวเดียวโอเคมายังอยู่นะ มาถงหยวนก็ยังอยู่ มารอบสองมารอบสอง เอียวเก๋า มาเอียวเก๋ามา ลุย มานี่ครับซัดฮองตงหายไปแล้วครับฮองตงหายไปแล้ว ก็สบายแล้วนะทีนี้ก็น่าจะสบายแล้ว มา ตีนี่คือตีคนพลังน้อยกว่านะนี่คือเราเล่นให้ดูนะเราไม่ได้เล่นเอาชนะหรือเอาอะไรเลยนะนี่เอามาเล่นให้ดูนะว่าอิวเก๋าขั้นหนึ่งลองแล้วเป็นยังไง นี่ผมเล่นเพื่อความสนุกล้วนๆมานี่ครับเมื่อมากกว่า3ตัวนะเมื่อกี้จะทำ damage 3คนนะทำ damage 3คนนะครับ แล้วก็ดึงโทสะหายไปเลยครับเมื่อกี้จูล่งเลยตีธรรมดานะ มา ตีเล่าปีแต่เล่าปีถึกมากๆแต่ว่านี่ครับยังไม่ตายนะครับตีเบิ้ล2ทีนะตีเบิ้ล2ทีนะครับแต่ว่าโอเคมาจูล่งมาซัดเอวเก๋า แต่ว่าเอวเก๋ายังอยู่นะเอวเก๋ายังอยู่ มา โอ้โหตีอ๋อตีธรรมดานะตีธรรมดาไม่แรงนะครับยังไม่แรงมาก มา จูล่ง เป็นไงเป็นไง มาโอ้รอบที่2โอเคมาตายหนึ่งตายหนึ่งแล้ว มาไล่ตีไปเรื่อยๆเอวเก๋านี่ถ้า3ตัวลงไปนี่ ตีเดี่ยวนะตีเดี่ยว แรงมากแต่ว่าแหมมันดูแรงไม่มากเท่าไหร่อะตีธรรมดาเมื่อกี้นะตีธรรมดาแล้วจูโล่งมาปึ้งเอวเก๋าเกือบตายโอ้โห work ไหมเนี่ยเอวเก๋าเรา เฮ้ย เล่นให้ดูกันอย่างนี้ไป มา work ไหม work ไหม ตีธรรมดาจูล่งตีคืนโอ้โหเอาซะแบบว่า เหนื่อยใจ เหนื่อยใจมากๆ มา ตายแล้วหนึ่งอ่ะเอวเก่าแล้วก็ตายโอเคจบโอเค ตีแบบยากมากเลยนะตียากมาก มา เอวเก่า มาหนึ่งทีสองทีโอเคโอ้โหไม่ตาย ตีไม่แรงเท่าไหร่ แต่ว่ายังอยู่ยังอยู่ อึบ อือ มา ต่อ อิวเก๋าตี อึบมาเนี่ยครับ เน้นทำลายทีละตัวนะแต่ว่านี่ครับคนพลังน้อยกว่านะครับคนพลังน้อยกว่านะแล้วก็ตีคนพลังน้อยกว่าไป ทำไมมันลำบากขนาดนี้วะ อ่ะมาทีนี้เล่น6ตัวนะ6ตัวเอวเก่าจะตีเยอะหน่อย โอเคมา ตื้มทำลาย3ตัวหายไปแล้วครับ โอเคมาโอ้เหลือแค่3ตัวเท่านั้นเอง มา ถ้าเหลือตัวเดียวๆเอวเก่ามาครับตีอึ้งธรรมดาโอ้แรงมากแรงมาก โอ้อะไรครับเนี่ย มาต่อ ทีม3โอเคทีม3เจออีเกียรตินะ กึบ มา เอียวเก๋าอึ้มโอเคโอ้โหตีแรงมากนะ ตีแรงมาก อึบ โอเค ตีเดียวโอเค นี่ครับอันนี้คือดูเหมือนเก่งนะ งงเหมือนกันไม่ค่อยเข้าใจนะ แต่ว่ามาต่ออู้เขาทูเหรออู้เขาทู สุดยอด มา ปึ้งโอ้โห เอียวเก๋าโอ้ไปตีตัวนู้นเตียวครับซะงั้นโอ้ มาครับมา ต่อ โอ้โหตีมิดกระจายเลยเว้ย มาต่อ เซลเกี้ยว อึบ เอียวเก๋าโอเคค่อยๆกำจัดไปทีละตัวครับทีละตัว ตอนนี้เขาทูเขาก็เตรียมที่จะสวนเรามาแล้วครับ สวนเรามาแล้ว โห อุ้ยเกือบนะเอวเก๋าเราเอวเก๋าเราได้โจมตีแล้ว โอเค สุดท้ายโอ้โหเหลือเซียวเกี้ยวตัวเดียวนะเพราะว่าแฮสะท้อนนะแฮสะท้อนนะครับโอเค อ่ะ 2NE1 ไล่ไปโอ้กำเหลงเห็นแล้วก็จะช็อก เห็นแล้วท้อจริงๆ อึบ อึ้งแต่ว่าติดถงหยวนอยู่นะถงหยวนเราเอามากันนะครับ มา เอื้อโอ้โหตีธรรมดาด้วยอ้าวแล้วก็โดนไหลแล้วครับโดนไหลแล้ว อึบ เรียบร้อยโอ้โหเกือบเรียบร้อยแต่ว่าเอียวเก่าก็น่าจะสู้ไม่ไหวนะ อึ้งโอเคสู้ไม่ไหว มาอ่ะพี่โรมอุ้ย ทั้งพี่โฮปทั้งโฮปคนนี้นี่เองเอาแล้วโอ้โหเรากำลังจะโดนตบแล้ว โดนตบ เอ้า ไม่ได้ใส่ไอ้นี่มาเหรอหรือว่าโอ้โหหรือว่าโชคร้ายติดโล่แบบเพราะว่ายิงโดนสองตัวไง เอ้ยไร้ศัตรูไม่ได้ใส่ว่ะเฮ้ย ท่านบิวโฮปไม่ได้ใส่ไอ้นี่มาถุงท้ออ่ะ โหแต่ว่าเขาตีแรงอยู่แล้วเขาอาจจะสวนเราก็ได้นะ เนี่ยครับเขาได้สวนกลับแล้วครับ ได้สวนเป็นไงเอวเก่าเราต้องอยู่นะอึ๊บโอเคโอ้เอวเก่าเรายังอยู่อ่ะอ้าว อย่างนี้ก็หมูสิครับหวานหมูเลยครับมาครับเอาโอเคตีแฮเพราะว่านี่ครับมีโล่พอดี มา อ้าว เฉยมา ได้เฉยหรือเปล่ามารอดูเสี่ยวเกี้ยว อึ๊บมานี่ครับท่านบิวโฮปไม่ได้ใส่ถุงโจโฉว่าเขากะเอา damage แบบเต็มที่เลยนะแต่ว่าโอ้โหเราก็ยังสู้ยากอยู่นะดูครับ สู้ได้สู้ยากอยู่นะแต่ว่ารู้สึกว่าผมจะชนะว่ะ <laughs> ชนะเฉย <laughs> ชนะได้ไงวะ ตัวเอวเก่าแล้วเนี่ยเอวเก่า ตัวกากเลยอ่ะผมยังแบบคิดว่าแพ้อยู่เลยอ่ะดันชนะซะงั้นอ้าว โอ้มาครับ ชนะเพราะว่าท่านผมไม่ได้ใส่โจโฉอ่ะเมื่อกี้เห็นแล้ว เอ้าแล้วก็ถงหยวนไปอย่างไวเลย โอ้ อ่ะนี่ครับแพ้เลย เดี๋ยวขอดูเนี่ยที่เดี๋ยวขอดูหน่อยสิไม่ได้ใส่มาใช่ไหมถุงเนี่ย ไม่ได้ใส่ถุงโจโฉว่ะ โอ้ โหอยากได้นี้ด้วยอ่ะโทสะด้วยอ่ะใส่กับเสี่ยวเกี้ยวโอ้โห เอาแฮให้โจโฉ โอ้ โหกะเอา damage เต็มๆเลยนะเนี่ยโอเค อ่ะ นี่ครับก็อ่ะตีอีกคนนึงนะอีกคนนึงให้ดูนะครับว่า เอวเก่าโอเคทีม4นะไหนขอดูซิทีม4เป็นยังไง อึ๊บ มาทีม4อึ๊บ อ่ะโอ้โห ดูดไอ้นี่มานะโทสะมานะ มา อึ๊บ โอ้ เอวเก๋า โอ้ถ้าเล่นตัวเยอะๆนี่เอลเก๋าก็โหดนะถ้าเล่นมากกว่า3ตัวเนี่ยแต่คนเล่น3ตัวกันเยอะก็เลยเนี่ยครับเลยเสียเปรียบนะแต่ถ้าเล่นมากกว่า3ตัวก็โอ้ อ่ะเล่น3ตัวทีม3ตัวเราเสียเปรียบอ่ะ งงแท้ ประมาณนี้ละกัน นะก็คืออย่าไปเล่นตามเนี่ยอย่าไปเลือกเราเลือกให้ดูแล้วเล่นเอลเก๋า ว่าเป็นอย่างนี้นะแต่ว่าอ่ะ ดูทีมตีบอสสักหน่อยทีมตีบอสก็มันก็จะตีแรงนะตีบอสแรงนะ อ่ะเสี่ยวเกี้ยวเปิดปุ๊บเอลเก๋ามาอึ้มแล้วก็เนี่ยครับรอบที่2นะพอตีเบิ้ลแน่นอน ตีแล้วได้ตีเบิ้ลนะ เพราะว่าตีแล้วไม่ตายมันก็จะตีเบิ้ลนะ อ่ะแต่ก็มีประมาณนี้ อ่ะเป็นอันดับ12นะถ้าเทียบกับอันดับทั้งหมดของเรานะก็โอ้โห เดี๋ยวนะ <laughs> อ่ะ ให้ดูประมาณนี้อันนี้คือเล่นแบบเอาขำๆเลยจริงๆ เอาอย่าไปซีเรียสกับเซิร์ฟนี้ของผมนะผมเล่นเอาขำๆเลยนะครับเล่นให้ดูเลยนะแบบเปลี่ยนแนวบ้างเปลี่ยนแนวบ้างเดี๋ยวกลับไปจริงจังที่เซิร์ฟเวอร์ริโป้นะ อ่ะสำหรับวันนี้นะแมวมึนก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนคือเดี๋ยวมันจะมีนี่ไง คือกิจตีเมืองนะก็บางทีผมก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอกเห็นไหมไม่ค่อยได้เล่น ไม่ได้เล่นเลย ไม่ค่อยได้เข้าเขาก็ทำอะไรกันไปเยอะแล้วนะแล้วก็นี่ครับ ก็อยู่อันดับหนึ่งนะก็เดี๋ยวได้ตัวจิ้นมาอีกตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเอามาเปิดแก้ตัวนะครับเปิดแก้ตัวนะ <laughs> นั่นแหละกดมาให้ดูเฉยๆนะกดมาให้ลองเล่นดูเฉยๆว่าเอลเก๋ามันเป็นยังไงนะก็อ่ะสำหรับผมนะก็กากนะแต่ว่าพลังลบเยอะขึ้นเห็นไหมถ้าเทียบกับตัวส้มปกตินะพลังลบเยอะขึ้นนะครับก็ไว้ลองดูกันนะครับสำหรับวันนี้หน้าแมวมึน GAMER ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันสวัสดีครับโยโย่